โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
เรื่องราวของบทความต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนการเงิน เป็นการวางแผนการเงิน สำหรับ ก่อนออกจากงานนะคะ ซึ่งเขาก็มีการแชร์วิธีการต่างๆ อย่างน่าสนใจค่ะ แต่จริงๆแล้วการวางแผนการเงินที่เขาแชร์มานี้ สามารถใช้กับเรื่องอื่นๆได้ด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องออกจากงาน เราก็สามารถใช้วิธีการวางแผนการเงินเหล่านี้มาใช้ในการทำงาน มาใช้ในชีวิต ได้เช่นเดียวกันนะคะ การวางแผนการเงินก่อนออกจากงานเป็นสิ่งที่คนทำงานควรจะรู้ไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ จะได้วางแผนทางการเงินก่อนลาออกจากงานค่ะ การลาออกจากงานเป็นสิ่งที่เราต้องคิดให้ดีนะคะ และควรจะวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆ ข้อสำคัญเราควรมีเงินสำรองไม่ต่ำกว่า 6 เดือน ในช่วงที่เรากำลังหางาน หรือช่วงที่เรารองานอยู่นะคะ พร้อมทั้งวิธีการวางแผนการเงินที่มั่นคง เหตุผลในการลาออกจากงานประจำของแต่ละคน ก็อาจจะแตกต่างกันไม่เหมือนกันค่ะ บางคนอาจจะได้งานใหม่ บางคนอาจจะอยากไปเป็นฟรีแลนซ์ มีความเป็นอิสระ บางคนอยากไปทำธุรกิจส่วนตัว ซึ่งการตัดสินใจลาออกในแต่ละครั้ง ก็จะมีความเครียด ความกังวลในหลายๆเรื่องเช่นกันนะคะ โดยความกังวลแรกที่ทุกคนต้องห่วงก็คือเรื่องการเงินค่ะ ยิ่งภายใต้สถานการณ์โควิด-19 แบบนี้ ยิ่งต้องวางแผนอย่างถี่ถ้วน เพื่อไม่ให้กระทบกับแผนการใช้ชีวิตในอนาคต ดังนั้น ก่อนจะลาออกจากงาน เราจึงควรจะคำนึงถึงเรื่องดังต่อไปนี้นะคะ เรื่องที่ 1 เงินสำรองมีหรือยังคะ ระหว่างที่เราทำงานประจำอยู่ อย่าลืมเก็บเงินออม เพราะการลาออกอย่างอุ่นใจ จะต้องรองรับภาวะฉุกเฉินได้ ก็ควรต้องมีเงินสำรองอย่างน้อย 6-12 เดือน เผื่อช่วงเวลาที่เรายังไม่มีรายได้เข้ามา ซึ่งเงินก้อนนี้ก็จะช่วยให้เราอยู่ได้แบบสบายๆ ไปได้ระยะหนึ่ง เรื่องที่2นะคะ เราควรจะเคลียร์หนี้สินให้ได้มากที่สุด เพราะถ้าเราลาออกจากงานมาแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นภาระติดตัวเรานะคะ ดังนั้นภาระการผ่อนจ่ายรายเดือนต่างๆ เช่น การผ่อนโทรศัพท์ ค่าบัตรเครดิต ค่าเครื่องใช้ไฟฟ้า เหล่านี้ควรจะลด หรือไม่ก็ต้องชำระให้หมดก่อนนะคะ หรือมันก็ต้องให้เหลือจำนวนหนี้ให้น้อยที่สุด เรื่องที่3นะคะ ประกันสังคมค่ะ อย่าลืมเรื่องนี้เป็นสำคัญนะคะ เรื่องของประกันสังคม ให้ไปขึ้นทะเบียนผู้ว่างงาน ที่สำนักงานจัดหางานของรัฐ ภายใน 30 วันนะคะ นับตั้งแต่วันที่เราว่างงาน เพื่อรับเงินทดแทนระหว่างว่างงานค่ะ เรื่องที่4นะคะ การทำประกันสุขภาพสำหรับรองรับยามเจ็บป่วย อย่ามองข้ามเรื่องเหล่านี้นะคะ เพราะเมื่อเราลาออกจากงานแล้ว สิทธิประโยชน์ ค่ารักษาพยาบาลจากประกันกลุ่มที่บริษัทเคยทำให้เราก็จะหมดลงตามไปด้วยนะคะ ดังนั้นการดูแลสุขภาพจึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะ นอกจากการทำประกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เรื่องที่ 5 รายได้เสริม เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เรามีรายได้ สามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่ยังมีงานประจำเลยนะคะ เพราะหลายๆ ครั้งอาชีพเสริมก็อาจจะกลายมาเป็นอาชีพหลักในอนาคตได้ค่ะ เรื่องที่ 6 กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เรื่องนี้ก็สำคัญมากนะคะ ต้องวางแผนจัดการเรื่องนี้ให้ดี จะให้เรายังคงมีการเก็บออมเงินไว้ใช้ยามเกษียณได้ต่อไป และยังได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้ด้วยนะคะ เรื่องที่ 7 วางแผนสมัครบัตรเครดิตเพิ่มเติมค่ะ ข้อนี้อาจจะดูแปลกใจนิดนึงนะคะ เมื่อเราลาออกจากงานประจำสิ่งที่หายไปก็คือ statement ของเงินเดือนนะคะ หากเรายังคิดว่ามีความจำเป็นจะต้องสมัครบัตรเครดิตในอนาคต เราก็ควรจะสมัครไว้แต่เนิ่นๆ ตอนที่ยังเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่นะคะ อย่างไรก็ตามก็ต้องเลือกดูตามแผนการใช้จ่ายของเราให้ดีด้วยนะคะ นั่นก็คือ 7 เรื่องที่สำคัญสำหรับคนที่คิดจะลาออกจากงานนะคะ ก็ควรจะเตรียมเรื่องเหล่านี้ให้พร้อม เรื่องที่ 1 เรามีเงินสำรองอย่างน้อย 6-12 เดือน หรือจะมากกว่านี้ก็ดีนะคะ เพื่อเป็นการ ประกันความฉุกเฉิน และทำให้เรามีความสบายใจในการใช้ชีวิตอยู่นะคะ เรื่องที่2 พยายามลบหนี้ที่มีอยู่ให้มากที่สุด หรือไม่ก็เคลียร์หนี้ให้หมดไปเลยก็ได้นะคะ เรื่องที่3 อย่าลืมประกันสังคมไปขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานเอาไว้ภายใน 30 วันนะคะ เรื่องที่4 ประกันสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องมองอยู่นะคะว่าเราจะเลือกแผนประกันแบบไหน เพื่อให้มันครอบคลุมนะคะ เรื่องที่ 5 รายได้เสริม เราสามารถทำได้ทั้งที่เรามีงานประจำอยู่นะคะซึ่งอาจจะเป็นอาชีพหลักในอนาคตก็ได้ เรื่องที่ 6 กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ก็เป็นเรื่องที่เราวางแผนให้ดีนะคะ และเรื่องสุดท้ายการวางแผนสมัครบัตรเครดิตเพิ่มเติมค่ะ นั่นก็คือ ข้อแนะนำของบทความนี้นะคะสำหรับการวางแผนก่อนลาออกจากงานนะคะ นอกจากที่ได้แนะนำมาแล้วทั้ง 7 ข้อ ยังมีเรื่องราวของการวางแผนการลงทุนในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนพอร์ตหุ้น พันธบัตร อย่างน้อยยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราได้ออมเงินเผื่อใช้ยามฉุกเฉิน แต่ถ้ายังไม่มีความพร้อม เราก็ควรจะยืดระยะเวลาการลาออกจากงานไปก่อนนะคะ เพื่อเตรียมตัวเราให้พร้อม และช่วยให้เราประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราได้วางแผนเอาไว้ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ